คุณยายนี่เคยตายแล้วฟื้น
ครับผม
ใช่ไหม
<laughs> จ้ะ
เออเล่า ทั้งมือครับ
ไล่เว้ย 5-6 มื้อวะ
หาหกมือ
5-6 มื้อ
เอออาทิตย์หนึ่งก็เขาว่าเสเอาไปเผาแล้วก็แต่
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาที่อำเภอบัวเชษนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้เราเดินทางนะครับผมมาหานะครับผมคุณยายสุพรรณนะครับผมซึ่ง คุณยายสุพรรณ นะครับผม เป็นคนที่ ตายแล้วฟื้นนะครับท่านผู้ชมครับเนาะคุณยายก็ เป็นคนที่ให้ตัวเลขแม่นด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามคุณยายนะครับผมมาเป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมมาหายายสุพรรณเป็นครั้งแรกนะครับผมยายสุพรรณนะครับบอกว่า ตาม ข้อมูลนะครับยายสุพรรณอดีตก่อนนะครับผมยายสุพรรณเคยเป็นคนที่ อยู่ อารักขานะครับผมหลวงปู่สวงนะครับท่านผู้ชมครับเนาะแล้วก็เป็นคนที่ อยู่กับหลวงปู่สวงเป็นคนเขียนเลขให้กับ หลายๆคนนะครับท่านผู้ชม นะครับผมวันนี้ข้อมูลจะเป็นยังไงบ้างเบื้องต้นก็คร่าวๆก็คือคุณยายตายแล้วฟื้นนะครับผมตายแล้วฟื้นนะครับเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ละครนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องจริงนะครับตอนนี้เราจะ เข้าไปหาคุณยายสุพรรณนะครับด้วยกัน นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปหาคุณยายสุพรรณนะครับผม ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับท่านผู้ชมครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภ นะครับผมวันนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับเดินทางมาทำแนวทางกับ FC นะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม FC ทางช่อง YouTube และทางช่องแฟนเพจนะครับ วันนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับจะพาท่านผู้ชมเข้าไป หา คุณยายสุพรรณ นะครับผม ไปด้วยกันเลยครับผมสาธุสาธุครับ
อ๋อ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวก็ขอละ
ครับผมสวัสดีครับคุณยายครับ
จ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
ผม
จ้า
ผมคุณยาย
โอ้ผมหาจะมาพ่อนี่คุณยายซื้ออีหยังเนาะครับผม
ซื้อ
ไม่ได้ซื้ออย่างพัด
ยายพัด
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 ยายพัดยายพัด
ยายพัดนะครับผมยายพัด
จ้ายายพัดแต่หลวงพ่อตั้งชื่อให้ยายสุพรรณ
ยายสุพรรณ
ยายสุพรรณ
อืมยาย
จ้า
ยายสุพรรณ
สุพรรณ อืม
กับ
ยายสุพรรณนี่เดี๋ยวจะให้ยายสุพรรณเล่าเรื่อง ตอนเลยอยู่กับหลวงปู่สวงก่อน
จ้า
อืม
เราเป็นคนปฏิบัติหลวงปู่สวงเลย
อ๋อ
อ๋อครับผม
ว่าให้ฟังแน่ยาย
ครับ
อ๋อ
ตอนที่อยู่กับหลวงปู่สวง
ครับ อ๋อเราอยู่ในหลวงปู่สวง
ใครก็บ่เคย ดูว่าลาวบ่เป็นเนอะ
เว่า
เอา
ครับผม
ลาวบ่
บอกไทยก็ได้
เอาไทย
ไทย
ครับบอกไทยก็ได้ครับ
ครับพูดไทยเลยครับยาย
อีกไม่มาแล้วหลวงปู่เพิ่นจังไดมาอยู่นั่นนี่
ก็หลวงปู่ก็มาอยู่เนาะ
ทำให้ ครับ
มาอยู่แต่ใหม่ๆแต่
ครับผม
มาอยู่ในหมู่บ้านนี่
ตั้งแต่หลวงปู่ยังใส่ชุดขาวอยู่
ครับ
อ๋อครับ
อืม
ผมบนยาวนะยาว
ยาว
บ้านนี้ชื่อบ้านอะไรครับ
ข้อละ ผมยาว
บ้าน
บ้านอะไรครับเนี่ย
นะ
บกน้อยบ่ฮู้เขาเอิ้นบ้านหยัง
จะบกน้อย
บ้านจะบกน้อย
บ้านจะบกน้อย
จะบกน้อย
จ้า
จะบกน้อย
ตำบล
เอา
ตำบล อำเภอบุเชษจังหวัดตำบลตะวังตำบล
ตาคงบ่ ตาวังตาวัง
ตำบลตาวัง
ตำบล
คือ
อำเภอบุเชษจังหวัด
ตาวัง
อำเภอบัว
ไอ้ที่
สุรินทร์
เชษฐ์อ๋อ
พูดไปพูดมาเนี่ยคือคุณยายเคยได้ปรนนิบัติหลวงปู่สวง
จ้า
ครับผม
สมัยตอนท่านมีชีวิตอยู่
ครับ
จ้า
ครับ
ครับผม
เอาคุณยายลองเล่าให้ฟังหน่อยครับปู่สวงเป็นคนแบบไหนครับ
เป็นคนแบบไหนเนาะก็มาก็ให้อันนี้หุงข้าวหุงนั่งให้กินธรรมดาไปเนาะ
อ๋อครับ
จ้า
อืม
ทำจังหันทำอย่าง
เพิ่นสอบให้เลขให้เบอร์อยู่บ่อยู่
จ้า
อืม
เวลาคอกับลูกพ่อก็ให้เขียนให้เนาะแต่เวลาคนอื่นให้แล้ว
อืม
ให้แต่คอยละเขียนให้เพิ่น
ครับ
สิเป็นคนเขียนให้หลวงพ่อ
อืม
<laughs> จ้า
บอกแล้วก็เขียนให้
จ้า
เขียนส่งให้คนอื่น
อืม
จ้า
อ๋อนี่ล่ะ
ตอนนั้นก็บ่ฮู้จักเกณฑ์จักอิหยังสเกนเลขนะพอดี
ครับผม
ครับ
หลวงพ่อและผู้ใดเพิ่นรู้ฮู้จักสเกนนะทีนี้ก็เพิ่นหลวงพ่อเพิ่นโยนให้เนาะอันนี้กระดาษนะกระดาษ
อืม ครับผม
อ๋อ
เป็นแผ่นนะ
ครับ
ครับผม
ผู้ใดเพิ่นเขียนนะกับเพิ่นให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็โยนให้ค่อย
คุณยายเคยได้โชคได้ลาภกับหลวงพ่อ
ครับผม
จ้า
บ่อยไหม
บ่อยแหละ
บ่อย
บ่อยเป็นคนเขียนเลขก็ต้องได้โชค
จ้า
อ๋อเป็นคนเขียนเลขเองเนาะ
ด้วยเนาะ
จ้า
ครับผม
นี่ก็ลูกชายเพิ่นก็ถูก3ใบ
อื
ถูกเลข3 ใบ
มตัวเลขสามใบ
จ้า
รางวัลที่หนึ่งบ่
เพิ่นบ่
บ่
3ตัวนะ
งวดนี้บ่
สามตัว
จ้า
งวดที่ผ่านมานี่บ่
อืม
จ้า นั่น
สามตัวท้าย
เลขในรถแหละ
อ๋อเลขในรถคุณยาย
อ๋อเลขรถ
อ๋อ
จ้า
มอเตอร์ไซค์
ฝันบ่
รถคว่ำบ่ได้ยินว่าบ่
จ้า บ่ฟัมดอกแต่ออกก่อนแล้วมันฟันที่มันฟัมทีหลังทีนี้มันหันหน้าไปทางบ้านละลมคืนเข้าไปบ้านละ
ออกก่อน อ๋อ อ๋อ
อืม
ลมไปรูดของนะ
ครับ
ครับผม
พอดีมันล่มในตอนที่เขาเทปูนไว้นะ
ครับ
อืม
ทีนี้ผมได้ข่าวจากคนสุรินทร์ทีวี
ครับ
ครับผม
บอกว่าคุณยายนี่เคยตายแล้วฟื้น ใช่ไหม
ครับผม
จ้ะ
เออเล่าให้เขาฟังไงยาย
โอ้นานหรือยังคุณยาย
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็ก
อืม
พ่อเขาถือผลไม้นะในป่านะ
ครับผม
ครับ
จ้ะเครื่องบ้านแหละพ่อเพิ่นไปอันนี้สองคนกับลุง
อืม
ครับ
ครับผม
เพิ่นห้ามมาตอนนี้ก็ค่อยก็เห็นเพิ่นถือผลไม้เนาะก็วิ่งไปเอานะ
อืม
อืม
ครับผม
พ่อกับลุงก็โยนเนาะทีนี้พ่อก็โยนจ้าแบกไม้สองคนแต่
แบกไม้เพิ่นแบกไม้มาสองคน อ่า
อืม
ลุงเพิ่นยังบ่ทันโยนโยนแต่
ครับ
พ่อแหละ
อืม
ครับ
เขามองไม่เห็นเนาะเขาก็โยนเนาะ
อืม
อ๋อโยนไม้
จ้า
โยนใหม่คือแบกหามใหม่
เงินไหม
แบกหาใหม่สองคน
แบกจ้าจ้า
หามเสาหามเสา
อ๋อ
บ่แม่นเสาเครื่องบ้าน
เครื่องใหม่
เครื่อง
จ้าจ้า
เครื่องใหม่
อ๋อ
อ๋อครับผม
เพิ่นไปถากมา
มา โยนลงมาถือคุณยาย
จ้า
ครับผม
แล้วก็
สลบ
จ้าสลบ
จักมือครับ
ไล่เว้ย5-6 มื้อวะ
หาหกมือ
5-6 มื้อ
อาทิตย์นึงเลยเนาะ
อาทิตย์หนึ่งก็เขาว่าสิเอาไปเผาแล้วก็แต่ก่อนเพิ่นห่อสาดแบบนี้เลยเนาะ
อืม
สาดที่ทำเอง
ใส่โล่งบ่ใส่โล่งไหวบ่
บ่ได้ใส่
สมัยก่อนเพิ่น
สมัย
สมัย
ว่าเพิ่น
ก่อน
ก่อนบ่มีดอกเด็ก
ห่อสาด
อ๋อซะ
เนาะเขาบ่ได้ใส่โลงดอก
ครับ
อ๋อเด็กน้อย
อืม
จ้า
อ๋อใส่สาดหอ
จ้า
ใส่ซะเนาะ
ประมาณจักขวบกันน่ะ
ประมาณ2 ขวบวะ
2 ขวบ
2 ขวบอ๋อ
2 ขวบหรือ3 ขวบ
อืม
ก็ได้น้องคนหนึ่งนะ
อืม
คนที่สอง
อืม
ครับ
ครับผม
ก็
แล้วช่วงที่บ่มีสติหรือว่าสลบอยู่นั่นเห็นอย่างไงไปใส่ในบ่
จ้า จ้า ไปอ่ะเนาะไปถึงก็ ไหว้ นี่พระที่มันมีสามหัวนะ
อ๋อ
ไปไหว้เขา หกชั้นวะ
ครับผม
ก็ค่อยไปก็ค่อยไหว้เขาก็เขายื่นน้ำให้เนาะยื่นน้ำให้จอกนึงว่าให้ไปสัตว์
อ๋อ ครับผม
ใครยืนนำให้
นี่ลุงปู่วะ
หลวงปู่
หลวงปู่
อ๋อ
จ้า
อ๋อ
ตอนตายไปปุ๊บนี่สลบไปเนี่ยคือไปเห็นหลวง
จ้าก็เดินไปจ้า
ครับ
ปู่
ไปหลวงปู่
หลวงปู่ให้น้ำกิน
จ้า
ครับ
เขาให้น้ำเขาไม่ได้ให้กินเขาให้เอาไปให้พวก เขา ข้างไว้นะคนตาย
อืม
อ๋อคน
นะเขา
เห็น
ตาย
ข้างไว้จ้า
คนตายน่ะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ
จ้า โอ้ยมีแต่ผู้หญิงแก้ผ้ากับห้องนึงกับผู้ชายห้องนึงกับผู้หญิง
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ขังแยก
ข้างไว้เลยนะเขาข้าง
ขังแยกเลย
ฝังแยกไว้เลย
ไว้นะทีนี้ก็เขาเอาไปก็ว่า ไปไหว้เขาก็ทีนี้หลวงพ่อไปไหว้เขาก็เขากราบเขาสามครั้งเขาก็ยื่นน้ำให้จอกนึง
ครับ อืมครับผม
ยื่นให้ก็ว่านู่นไปให้พวกนั่นกินเขาว่าก็เอาไปสาดใส่เขาก็ว่าโอ้ยเขาว่ามันสาดน้ำร้อนใส่เลยนะ
อืม
โอ
อ๋อ้
พวกผู้หญิงนะเขาข้าง
แก้ผ้
ครับผม
ไว้คนละห้อง
าหมดเลย
จ้ะ
ครับผม
ไอ้ตรงที่ไปเนี่ยมัน
จ้ะ
ยายคิดว่าเป็นอะไรตรงนั้นอ่ะ
ครับ
เป็นเด็กอะเนาะเป็นเด็กเขาถือเขาจับ
ไม่ไอ้ตรงที่เห็นเนี่ยคือชั้นที่ไปนรกหรือว่าในสวรรค์
นรก
ในสวรรค์หรืออะไรบ่ในสวรรค์หว่าขึ้นไปสาม ในหกชั้นหรือเจ็ดชั้นบ่ขึ้นไปนะขึ้นไปไหว้
อ๋อ มันจะเป็นสวรรค์เนาะ
กราบพระนะ
ครับ
สวรรค์ทำไมต้องขังด้วย
จ้ะ
อืม
อืม
แต่ครั้งคนที่ตายนะเขาค้าง
ขังคนอื่น
ค้างคนอื่น
ไว้นะคนอื่น
ขังคนอื่นแต่ไม่ได้
อ๋อ
แต่ยายเขาไม่ได้ขัง
ขังยายเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
จ้ะ
ครั้ง
อืม
ครั้งคนที่ตายวิญญาณที่ตายไปแล้ว
จ้ะ
อืม
ตายนะผู้หญิงก็ไว้แต่ผู้หญิงผู้ชายก็ไว้แต่ผู้ชาย
อืม
อืม
นะ
อ๋อ
แล้วยายเคยเห็นไอ้ไปเห็นตรงที่เขาปีนต้นงิ้วอะไรไหม
ทีนี้
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ไปนานเลย
เอาเหรอ
เออไปไม่ถึง
เขาก็ยื่นน้ำว่านู่นไปให้พวกนั่นนี่ก็สาดไปสาดไปเลยเนาะ
โอ้
อืม
โอ้
ก็เอาจากมาให้หลวงพ่อใหม่ทีนี้ก็ว่าไปกลับบ้านป่ะ
ครับผม
อืม
ก็ให้กลับบ้าน
ก็ว่าอย่า
อืมไปกลับบ้าน
กลับมาก็ตอนไปนะคนกรีดนะ
ครับ
ตอน
อืม
อืม
ไปก่อนกลับนะโอ้ยอันนี้น้ำอะไร <laughs> เต็มในป่าใหญ่เลยนะ
ลัดป่าลัดดงมาเลย อ๋อ
อืม
ใครมาส่งยายใครมาส่ง
เดิน
ครับผม
มาคนเดียวอ่ะ
มาคนเดียว
มาคนเดียว
จ้ะ
เอาผมเคยได้ยินเขาเล่าว่าจะมียมทูตอะไรเคยเห็นยมทูตไหม
โยมทูตมาส่ง
ยมทูตเขาพาไปนะ
อ๋อตอนไป
อ๋อ
ตอนแต่ก่อนจ้า
เนี่ยคือพายมทูตพาไป
ตอนไป
จ้า สองคนจ้าตอน
แต่ตอนกลับเนี่ย
กลับเอง
กลับคนเดียว
กลับเอง ไหว
อ๋อ
ยมทูตนี่บอกเขาทาแล้ว
ทีนี้ <laughs> ก็กลับมาโอ้ยมีแต่ป่าใหญ่เนาะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเลย
ไม่ อ๋อมีแต่ปลาใหญ่แล้วทำไมถึงกลับมาถูก
อืม
กลับมา <laughs> ไม่รู้กลับมาโอ้ยว่าจะไปจากไหนเนาะในเดินมาเนาะเดินมากับพอดี
อืม
พอแต่มาถึงเป็นยังไงยายพอแต่มาถึง
จ้า
อืม
แล้วยายก็
มาถึงกับพอดีเขาว่าเขาจะเอาไปเผาแล้วเนาะ
อ๋อ
อืม
ทีนี้ก็ตาพวกอะไรเขาเปิดออกเนาะ
เปิดรถ
อ๋อกำลังจะเผานั่น
จ้าเขาจะเผาแล้วเปิด
เปิดศาสตร์ออก
อืม
ศาสตร์ออกกับเขาเอาอะไรนำขมิ้นนะไปรด
เออ
เออ
เอาน้ำขมิ้นน้ำมะพร้าวล้าง
นะ จ้า
ครับ
หน้าล้างตานั่น
จ้า
อืม
ทีนี้ก็เขาว่าเห็นตรงนี้เนาะตึกตึกตึก
อ๋อไอ้ตรงคอน่ะ
ตานะก็เลยเขามาจอดอันนี้นี่เขาเป่านี่
อืม
จอดตรงนี้ขาดอันนี้ขาดฟันหักหมดเลย
อืมยายยังเป็นรอยอยู่เนี่ย
อ๋อ
จ้านี่
ยังเป็นรอยอยู่เลย
อ๋อ
ใคร
รอย
เป็นแผล
ทำน่ะ
โดนไหม
เป็นเลยเนี่ย
ตาเขาเป่าให้
เขาจอดเลย
พ่อของพ่อนะ
อืม
อ๋อเป็นรอยแผลโดนไหม
จ้า
อัน
แต่ว่า
นี่
นี้มันโดนอะไรนะ
ไม่
ไม่
ไม้ที่เขาโยนใส่นะพ่อก็
อ๋อจะเผา
อ๋อ
โยนใส่จ้า
คือโยนไม้ใส่แล้ว
ไม่
ไม่ใช่
ตอน
ตอนแบกไม้
แบก
ตอนแบกไม้มา
โยนใส่ตอนที่ตาย ครับ
จ้าก็
ก่อนสิสลบ
แน่เขาโยนไม้ก็
ก่อนจะ
ก่อนที่จะสลบ
สลบนะ
ครับ
อืม
ยายไปอยู่ตรงที่ว่านั่นคือนานไหม กี่วัน ในความคิดอ่ะ
ไม่ได้นาน
แต่
ไปถึง
ที่ไปก็คือไปกราบพระแล้วเอาน้ำไปสาด
<laughs> จ้า
แล้วก็กลับ
อืม
จ้า
ครับผม
ใช้เวลาในเมืองมนุษย์5 วัน
จ้า
ครับ
กลับมากว่าจะถึงเนาะ
โอ
อืม
กว่าจะถึงอีก
<laughs> กว่าจะถึงบ้านไม่รู้ว่าไปทางไหนทาง
้
ครับ
ไหนมีแต่ป่าเนาะป่าใหญ่เลยมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ
สลบอยู่ 7 วัน
7 วัน
วันที่7เขาจะไปเผา
โอ้ทำไมเอาไว้นานจัง
อืม
ไว้นานนะ
ปกติ7 วันมันเริ่มจะเปื่อยแล้วนะเนาะ
อืม
คือคนแบบโอ้โหซึกตัวคือว่าเหมือนนอนหลับใช่ไหม
จ้า จ้าเหมือนนอนหลับ
เออ
อืม
โอ
พอดี้
ย
เขาว่า
ไอ้ที่ถามว่ามีคนปีนต้นงิ้วมันจะให้
ครับ
คุณยายพูดว่าต้นงิ้วหนามมันยัง
แต่ยายไม่ได้ไปแบบนั้น
อ่ะเราทีนี้ย
เอา
นะ
ายครับมาถึงตัวเลขความ
ครับผม
จ้ะ
ฝัน
ครับ
แล้วเอาวันที่16นี่ได้ประเทศเนี่ย
เอาเล่าความหลัง
16 เมษา 16เมษายนนะครับยาย
เขาว่า 66กับ63ไม่รู้จริงก็ไม่รู้เขาบอกนะ
66กับ 63
66 กับ63
จ้ะ
งวดนี้บ่ยาย
จ้ะ
งวดวันที่16เดือนเมษายน
จ้ะ
16
นี่เนาะ
จ้ะ
เมษา
ตัวเลขนี่คุณยายได้มาแบบไหนครับ
เขาบอกนะตอนนั้นใครไม่รู้เขาว่ายายเลขมันจะออก66กับ63เด้อเขาว่างวด
อ๋อเหมือน
66 กับ
นี้
ฝันอย่างนี้บ่
63
จ้าฝันนะ
ยายเหมือนฝันครึ่งหลับครึ่งตื่น
อืม
จ้า
ครับผมมีคนมาบอกเนาะมีคนมา
อ๋อ
ไม่รู้จริง
บอกยาย
ยายชอบครึ่งหลับครึ่งตื่นเนี่ย
ไม่รู้
ครับผม
มีแต่คนตะโกนบอกเรื่อยๆ
จ้า
อืม
ตอนนั้นก็เกือบจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะหลวงพ่อให้ก็เลยไม่
ครับผม
ครับ
ได้มันผิด
อืม
ตัวเดียวนะว่าเลข 3ว่าแต่เลข8ข้าง
ติดตัวเดียว
ครับ
หลังนะ ตอนนั้น
66กับ63เนาะค่ะงวดวันที่16เมษายนเด้อค่ะ
จ้า จ้า
ยายสุพรรณเนาะ
ยายสุพรรณ
จ้า
คุณยายสุพรรณ
ก็ ว่าเลขรถ นำว่ามันอันนี้ไป558ก็ออกแล้ว95ก็ออกแล้วทีนี้ก็
อืม
อ๋อ
ครับผม
นั่น479พอดีลูกเขาว่าเขาจะซื้อ479แล้วแต่มันไม่มีก็เลยได้974
เลยถูกเลย
อืม
จ้าเลยถูก 3 ใบ
ถูก 3 ใบเลยงวดเมื่อกี้
จ้า
ครับผม
งวดที่ผ่านมา
จ้า
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ คุณยาย บอกว่าเครื่องรับเครื่องตื่น
66
จ้า
66 กับ
แม่นครับ
เหมือนมีคนมาตะโกนบอก
63
จ้า
ครับผม
เขาว่าเลขมันจะจ้าเขา
66กับ 63
แม่นครับ
ว่าเลขจะออกแล้วเขาว่า
อ๋อเลขจะออกแล้ว
เลขจะออกแล้ว
66กับ 63
เขาบอกว่า66กับ63เขาว่า
โอ
อืมครั้บผม
ไม่รู้
เอายาย
จริงก็ไม่รู้
สายตาผมมันยกจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปเห็นเลขอยู่ตรงปฏิทินหรือไหมยาย ทำไมเขียน481กับ 90
90
ไม่
ยายเอาลง
ใช่
อันนี้เลขมันออกนะตอนนั้นก็เลยเขียน
มาให้ดู อ๋อ
อ๋อ
นะเขียนไว้นะ
นึกว่าดู เลขปฏิทิน
จ้ะ
มันมีไหมนั่น มัน
มี
ตอนนั้นก็ย้ายกระทุกอันเลขอันนี้5 บาทก็เอาแต่5
ครับ
บาทเนาะ
ครับ
อ๋อ
81เนี่ย
อ๋อ
เอา 91กับพอดีมันออก
ครับผม
ไอ
90
ครับ
ตัวที่ว่าคนมาบอกเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายมา
ผู้ชาย
จ้ะ
บอกอ๋อ ครับผม
ผู้ชาย
พันใดจักมือละค่ะ
2 3เลยว่า3 เลย
2-3 วัน
2-3 วัน
จ้ะ
2-3 วัน
อ่ะ
ตางวดว่า
เดี๋ยว
ฝันต่องวด
ต่องวดเลยค่ะต่องวด
อ่ะเนอยายเนาะ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้ยาย เบิ่งมาเท่านี้ว่า
แล้วยายถือบ่
เลขตัวนี้แหละเนาะเลขตัวนี้เห็นบ่ยาย
อืม
นี่บ่ที่ว่ายายฝันได้
จ้ะ
อ๋
ถือยายถือ
อ
อัน
ไว้เลยครับ
เลขสแกนยังไม่ได้สแกนเลขที่ออกยังไม่ได้สแกน
อืม
ยังไม่ได้สแกน
อืม
ยายถือแบบนี้ไว้ครับ
เลข อ๋ออ่ะตัวนี้ก่อนเนาะยายเนาะ
จ้ะ
อ่ะตัวนี้ก่อนนี่แหละ
ครับผม
จ้ะ
อ่ะเลขที่คุณยายสุพรรณให้ในงวดประจำวันที่16เดือนเมษายนนี่เนาะ
อืม ครับผม
จ้ะ
ครับผม
ก็คือเลข
66กับ 63
6
เลขนี่แหละ
3
จ้ะ
66กับ 63
66กับ 63
จ้ะ ถ้าเขาบอกไปรถจริงก็ไม่รู้
เขาบอก
ครับมี
อ๋
จะจริงหรือไม่
คนมาบอก
อ
จริงไอ้นี้
มีคนมาบอกยาย
จ้ะก็
ก็
นะครับผม
ไม่รู้
ถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็
ครับ
จ้ะ
ผ่านเด้อ
จ้ะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ฝันมาต่องวดเลย
66 กับ
จ้ะ
ครับผม
63คุณยายสุพรรณใต้มาเก็ตมือแล้วแล้วก็ฟื้น
อืมตายแล้วฟื้นเนาะ
ใต้แต่ละฟื้น
อืม
ถือว่าเราตื่นขึ้นมาบอกเลขนี่แหละ
ตื่นขึ้นมาบอกเลขเลย
66กับ63นี่แหละ
อืม
เนาะ
ครับผม
จ้า
อ่ะโอเคเนาะคุณยายเนาะ
ครับผม
จ้า
ครับผม
อ่ะต้องขอบคุณคุณยายหลายคุณยายสุพรรณนะครับผม
จ้า
ครับผม
ขอบคุณคุณยายหาห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นาก็
จ้า
คุณยายคร
หากล่องผมแน่ครับ ผมั
จ้า
บ
จะได้เอา เจออีกขึ้นอีกนิดนึงครับ